นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จะไปทำงานครับ วันนี้มีครอบครัวเยอะมากเลยนะครับ จะทำงานรถดำเยอะก็เยอะ จะทำหมดไหมก็ไม่รู้
วันนี้ไปพบกับใครบ้างกับทีมงานเรามีใครบ้าง นี่ ตรงนี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะเลี้ยงกบเหมือนกันเหมือนเราใช่ไหมนี่ เขาเลี้ยงบ่อกบธรรมชาติ
บอกกบอะไรจะมีหญ้าด้วย
เขาเลี้ยงธรรมชาติ อ๋อรถใครมาจอดรถท่านผู้ใหญ่มาเอาหญ้าเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน แม่ปะ
ครับเขามาเอาหญ้าให้วัว โอ้
ตัดทิ้งไปเอ๊ะแม็กโกไปถึงไหนแล้วล่ะ โอ้นู่นไงเจอสักที
ไหนเห็นแล้วยัง
แล้วเห็นแต่กี้
โอ้รถแรง รถรอ ทีมงาน ไม่ผ่านไม่ผ่าน <laughs> เสียชินว่าไม่ผ่านนะครับ แต่เจ้าของยิ้มเพราะว่ารถเขาแรงอยู่แล้วไม่ได้เร่งคันเร่งนะครับนั่น ปล่อยแต่คาดอย่างเดียว เอาละครับเที่ยวแรก ทีมงานเสี่ยฟู ดั้มซิ่ง เราชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ไม่กันนะคะทีมงาน
ป๋าลิง ทีมงานของเรามาคนละมุมนะครับ นี่มาจากขวาวนะครับ ดูนะครับของเราเที่ยวแรกจะรอดไหมครับ ดูกันเองนะครับ จก ขากระจกกระจกครับ บอกนี่ไปทางบ้านไหนนี่ ไปทางไหนนี่ ยัง
ปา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 
ไปตามป่าไกลไหมครับ
ไม่ไกล ใกล้แค่นี้เอง
จริงหรือเปล่า
จริง
ผ่านบ้านอะไรบ้างครับ ดูกันเอาเองนะครับ โอ้มีดัมแมนออกด้วย ใช้งานนะครับ
มีคนมาเทเยอะแล้วหรอ ได้ยินเสียง
พูดด้วยเนาะ
นี่ใครมาตัดต้นไม้ไว้ใหญ่มากนี่ยังไง ใหญ่ยาวมาก ไม้ใหญ่ก็ใหญ่ ถ้าลุงเสียงดังลั่นตุกตา ตุ่ม
เที่ยวแรกของเรานะครับ
เที่ยวแรกเที่ยวหนึ่งนะครับ เที่ยวแรกเที่ยว นี่ไงโรงพยาบาลเข้าไปแป๊บเดียวถึงเลย โอ้ ทะลุ ดีรถพุ่ง
กลับแล้วนะครับเที่ยวแรกบอกเลย พูดเรื่อยๆนี่อะไรเนี่ยตรงนี้ตรงไหนนี่ ถ้าทำอะไรกันเยอะแยะเลย
เยอะแยะมากมายรถก็เยอะรถก็เยอะ
กักตัว นี่ใครครับนี่มานั่ง FC เฮ้ย FC กังฟู ไหนยาบับไหนยาบับเหมือนยาบับไหนยาบับ
เมื่อกี้เจอไม่มองเอง เจอไม่มองเองไป
เลยครับ คนก็มาทำอะไรเยอะแยะเลย อ้าวทางนี้ก็เป็นอำเภอนะครับบอกเขาที่ว่าการอำเภอในโรงเรียนก่อนกังฟูอยู่ที่ไหนโรงเรียนเก่า ทางนู้นครับอ๋อ ฝาก FC เร็ว
ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ช่อง
อย่าพูดได้เรื่องครับ
โอเค